สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station หายไป นานทีเดียวไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับต้นไม้หน้าบ้าน บ้านพี่เนี่ยอยู่ริมคลองนะคะ อยู่ริมคลองแล้วก็ตรงบริเวณเนี้ยมันจะเป็นเขื่อนหน้าบ้านที่เรา ทำไว้สำหรับกันตลิ่งพังค่ะ มันก็จะเป็นพื้นซีเมนต์ก็จะหน้าร้อนเนี่ยมันจะเหมือนมีไอระอุขึ้นมา ทำให้บ้านเราเนี่ยร้อนค่ะพี่ก็เลยปลูกต้นไม้กันแดดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าพี่ใช้ต้นไม้อะไรที่ปลูกกันแดดกันบ้าง อันนี้จะเป็น ต้นที่พ่อปลูกไว้นะคะ พ่อพี่เนี่ยเสียไปแล้ว แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่เขารักมาก ก็คือต้นโป๊ยเซียน ใครๆมาก็จะชอบเพราะว่าเขางามแล้วก็ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นต่อไปที่พี่ปลูกไว้ อันนี้ตั้งใจเลย เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบคือพุทธพิชยาค่ะ สนหอม ส่วนพวกนี้เป็นต้นไม้ที่ใช้ประดับอาจจะอยู่ไม่นานเท่าไหร่ก็คือบลูฮาวายแล้วก็บลูซันเวียค่ะ ส่วนต้นไม้ที่เป็นแนวกันความร้อนที่พี่ตั้งใจก็คือต้นนี้เลยค่ะ ก็คือต้นโมกนั่นเอง เนื่องจากต้นโมกเนี่ย เขาดูแลง่าย มีดอกนี่นะคะกำลังมีดอกเลย หอมด้วยนะคะ ดูแลง่าย ตัดทรงพุ่มก็ง่ายอีกอย่างหนึ่งนะคะ โมกเนี่ยใบไม่ค่อยร่วงค่ะ ถ้าเป็นต้น ไม้ชนิดอื่นเราอาจจะต้องคอย กวาดพวกใบไม้ที่ร่วงๆอยู่นะคะ ก็เลยปลูกให้เป็นแนวไปเลย โอ้ยไปตรงนู้นถึงตรงนู้นเลยนะคะ น่าจะประมาณสัก 5-6 เมตรนะคะ ใช้ต้น โมกทั้งหมดเนี่ย ที่บ้านที่ใช้ประมาณ 21 ต้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพุทธวิทยาที่ปลูกเอาไว้หลายปีก็เอามาเข้าแถวไว้ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งวันเลย เราก็จะได้กลิ่นดอกโมกโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็นค่ะ ส่วนตรงนี้ นี่เป็นต้นไม้ที่ได้รับมาหลานให้มาก็คือต้นเมตตามหานิยม แล้วก็เศรษฐีตาวาว ซึ่งเราไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ เราปลูกเอาไว้อยู่แล้ว น้องสาวพี่ เหมือนว่า garden เขาชอบปลูกนะคะ ก็เลยเอามาไว้หน้าบ้านนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นแก้วพวงดวงใจกับ มณีฉัตรพิกุลค่ะ มณีฉัตรพิกุลนะคะ ทีนี้พี่ปลูกยังไงล่ะ มันอยู่บนพื้นซีเมนต์ เดี๋ยวเรามาดูนี่ค่ะ พี่ไปซื้อจากโรงงาน แถวบ้านนี่เขาจะมีโรงงานนะคะ เป็นรางซีเมนต์ อันเนี้ยซื้อมาจากโรงงานราคา 200 บาทนะคะ แต่เวลาปลูกเนี่ย เอาเวลาเอา ไปซื้อที่โรงงานแล้วเขามาส่งถึงบ้าน ทีนี้เวลาที่เราเอามาวางเนี่ย ข้อระวังอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้กระถางเนี่ยมันจะมีรูระบายน้ำแค่2รูนะคะ เวลาวางเนี่ยก็เลยต้องใช้ไม้เนี่ยเอามา รองไว้ก่อน เพื่อให้น้ำเนี่ย ไม่ขังจนแฉะ เพราะว่าที่บ้านเพื่อนพี่นี่เขาวางกับพื้นซีเมนต์แล้วน้ำมันขัง จากปลูกต้นไม้แบบนี้ก็เลยต้องกลายเป็นปลูกพุทธรักษาไปเลย อันนี้ก็เป็นข้อพึงระวังค่ะ แต่บางทีถ้าวางอยู่บนดินอาจจะ ไม่ น้ำไม่ขังก็ได้นะคะ ก็อันนี้ก็ แต่ละบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะ เป็นแชร์ประสบการณ์เดี๋ยวเราไปดูอีกที่นึงนะคะ นอกจากจะมีอันนี้แล้ว พี่ก็มีอันนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ดอกบัวยังไม่บานเลย ยังเช้าอยู่นะคะ อันนี้พี่จะเตรียมมารดน้ำต้นไม้ ก็เลย มาถ่ายคลิปให้ดู อันนี้คือบัวค่ะ เป็นอ่างบัวที่พี่ก็ซื้อจากโรงงานเหมือนกันนะคะ ซื้อทีเดียวแล้วก็เอามาส่งเลย ก็ราคาอยู่ประมาณ 600 บาท ซื้อจากโรงงานนะคะ เขาก็มาส่งแล้วเราก็ปลูกบัวค่ะ บัวก็ ซื้อเป็นกระถางแล้วก็มาใส่เลย ก็รู้สึกเป็นการปลูกที่ง่ายง่ายจน มันง่ายเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าดูบัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีดอกให้ดูทุกวันเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือ ต้นไม้กันร้อนนะคะ ซึ่งอยากจะ แนะนำหรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าใกล้หน้าร้อนละ บ้านเราบางทีร้อนนะคะ แล้วเราจะปลูกต้นอะไรดี ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับบ้านเรานะคะ แล้วก็นิสัยของเราด้วย อย่างพี่นี่ขี้เกียจกวาดใบไม้บอกเลย ก็เลยโมกนี่แหละดีที่สุดสำหรับตัวเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่มาทำภารกิจรดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะ ก็รดก็นี่แหละค่ะ อยู่ติดคลองแล้วก็ใช้แคงรดนะ ไม่ต้องใช้สาย รดน้ำหรืออะไรนะคะ แล้วก็น้ำจากคลองเนี่ยมันก็ดีนะ รดง่าย หมายถึงว่ามันก็เหมาะกับต้นไม้นะ เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำประปาก็อาจจะ มี สารอะไรที่ทำให้ต้นไม้ไม่ค่อยโตก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้แล้วค่ะ พี่ก็จะรดน้ำต่อให้เสร็จนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ